สวัสดีค่ะ อยู่กับซานีนะคะในรายการสยามเด็กเล่น plus วันนี้สองชั่วโมงเต็มเหมือนเดิมนะคะ เล่นเกมพูดคุยกันเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าวันนี้เป็นวันดีๆ อีกหนึ่งวันวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด และเป็นวันดีอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่ามี เอ็ม วี นะคะมา premiere ที่แรกเลยนะคะ กับเพลงของคุณเว The Boy Way featuring กับ Big P นะคะ วันนี้เราจะเปิดให้ดูกันนะคะ เพลงชื่อว่าง้อไม่เป็น Way Titanium เรียกได้ว่า เอ็ม วี นี้เนี่ยนะคะ เกือบทำให้หลาย ๆ คนเข้าใจผิด เพราะว่าเห็นคุณเวเนี่ยนะคะ ควงสาวหน้าใสเข้าโรงแรม แต่ว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดกัน เพราะว่าสาวหน้าใสคนที่ว่านี่คือแคทซอนยาสิงหะนะคะ ซึ่งเป็นนางเอก เอ็ม วี ของเขานะคะ เพลงใหม่ล่าสุดของเวง้อไม่เป็นที่จับมือร่วมกับศิลปินคนสนิทอย่าง Big P วงไทคูนนะคะ ร่วมสร้างสรรค์เพลงมันๆ มาเอาใจสาวๆ กับโปรเจกต์ซิงเกิลเดี่ยวพิเศษของทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ดูกันแน่นอนนะคะ ง้อไม่เป็นนะคะ เพลงฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี ในนามของ The Boy Way featuring กับ Big P ซึ่งทั้ง Way แล้วก็ Big P นี่นะคะเขาได้แรงบันดาลใจของเพลงมาจากชีวิตจริงของเขาทั้งคู่ โดยเริ่มจาก Big P กับแฟนเนี่ยเลิกกันไปนานแล้วนะคะ แต่ว่าก็มาเสียดายที่ไม่ได้ขอโทษแฟนในตอนนั้น แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ง้อแฟนอีกเลย เพราะว่านิสัยตัวเองเป็นคนไม่ค่อยชอบง้อนะคะ ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนี้ขึ้นมาค่ะ ส่วนตัวเวนะคะ เวลาทะเลาะกับภรรยานั่นก็คือพี่นานานั่นเองนะคะ ก็ภรรยาก็จะถามว่าทำไมไม่ค่อยง้อเลย แต่ว่าใจจริงส่วนลึกๆเนี่ยเขาคิดว่าเออเราก็แบบขอโทษเขาไปแล้วก็อาจจะเป็นแบบเพราะว่าเราทั้งคู่เออเหมือนเหมือนเป็นผู้ชายก็คือบิ๊กเวเออบิ๊กพีกับกับคุณเวโอ้ยชื่องงมาก เขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายทั้งคู่ก็เลยอาจจะทำให้ง้อไม่เป็นทำอะไรไม่ถูกนะคะ ก็ใช้วิธีนิ่งเงียบอย่างเดียวนะคะ ซึ่งการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะคะ มีฉากที่ถ่ายทำฉากที่หนุ่มเวเนี่ยทะเลาะกับแฟนนะคะ ซึ่งรับบทโดยแคทที่ซานิบอกไปแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาเที่ยวแฟนก็โทรมาตาม ก็ไม่สนใจไม่รับสายแฟนทนไม่ไหวก็ขอเลิกไปนะคะ แล้วเวเองก็ไม่คิดจะง้อแฟนด้วย จนทำให้ต้องเสียคนรักไปค่ะ นอกจากจะมีฉากดราม่าปะทะอารมณ์กันแล้ว ยังมีฉากสวีทชิดแกแบบแนบชิดเบาๆกับน้องแคทด้วยนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี นี้ได้สุพนัทเสวกะ ผู้กำกับน้องใหม่ไฟแรงนะคะ ที่เคยฝากผลงานไว้ในมิวสิก วาย เอ็ม พี แอล คือเพลงยังไม่พูดเลยนะคะ ของ Southside ที่เราเคยดูกันไปนะคะ โอ้ก็ต้องสุดยอดมากแน่นอนนะคะ ไปดู เอ็ม วี เพลงนี้กันดีกว่าค่ะ ง้อไม่เป็นจาก The Boy The Boy อุ้ย The Boy Way featuring Big P เอาไปดู ง้อไม่เป็นง้อง้อไม่เป็น ใจใจใจก็ง้อไม่เป็น เจ็บผู้ชายที่ก็ง้อไม่เป็น
เรื่องที่รัก เอายังไงอีกจะเอายังไงอีก
วันแล้วเมื่อกี้เขาร้องอย่างนี้ไง
ใช่มี
Baby จะเอายังไงอีกเออ
จะเอาทำไมอีก
เออจะง้อง้อไม่เป็นเออ
มีแต่แฟน อีก
เออเอาอยากดูเพลงนี้ก็ขอเข้ามาได้นะคะง้อไม่เป็นจาก
โอ้
The Boy Way featuring กับ Big P อะไร
เหมือนชื่อเพลงจริงอ่ะ
ทำไม
เหมือนร้องไม่เป็นเงี้ย
ง้อไม่เป็นจะร้องไม่เป็น
อ๋ออ๋ออ๋อ
เจเจงง้อไม่เป็น
ไม่มันเป็นเอาจริงมันเป็นสไตล์
เออเป็นสไตล์
เป็นสไตล์
วันนี้พี่แจ็คจะทำยังไงกับพี่แจ็คก็มาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือแบบคือแบบเป็นสำเนียงแบบไม่มีวรรณยุกต์ no วรรณยุกต์อ่ะเออมันจะเป็นสำเนียงเออแบบแรปเปอร์
เหมือนหุ่นยนต์พูด เออเออ
เพราะว่าแรปเปอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่พอเอามาเปลี่ยนเป็นแบบเนื้อไทยอ่ะมันอาจจะยากตรงที่แบบจะลงยังไงให้มันแบบ
ใช่ อืม อืมอืม
สอดคล้องไปกับตัวเมโลดี้มันเลยต้องร้องแบบจะเอายังไงอีกเนี่ยเออต้องแบบมีแบบมีไถๆหน่อยนึงเอออ่าก็เป็นเพลงน่ารักอีกหนึ่งเพลงนะคะแต่ว่า
เออ อ่า
เอ็ม วี แซ่บมากเมื่อกี้มีนั่งคล่อมด้วยอ่ะ มีคร่อมอย่างนี้เลยอ่ะ
ตอนนี้มีคำถาม
คำถาม ทำไมเป็นฉัน
ใจร้าย ไม่ใช่คำถามไม่ได้สงสัยงี้
ทำไม คำถามอะไรอ่ะ
คำถามว่าเอ๊ะแล้ว
มี
ภรรยาเขาจะรู้สึกไงแฟนเขาหึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
แฟนหึงไหมเออนั่นสิ อุ้ยหอมกันด้วย ชอบ
เฮ้ยน้องแคทสวยนะ
น้องแคทสวยใช่
อุ้ยตายแล้วตายแล้วนะฮะอ่ะแต่แน่นอน
ค่ะ
นะครับ
ทำไมคะ
สวยๆแบบนี้
แบบไหนคะ
เหมาะมากเลย
ทำไมอ่ะ
เหมาะกับอะไรครับนี้
เหมาะกับอะไรอะคะ
เหมาะกับพวกเรามากเลย
ใช่แล้วถูกต้อง
สยามเด็กเล่นพลัสครับใครหน้าตาดีรีบเลยนะฮะ
ทำไมฮะ
รีบลงทะเบียนมาเล่นเกมกับเราเลย
ใช่แล้วค่ะเอ
อ่านะฮะอยากได้จัดให้ก็ได้
อ ถูกต้องวันนี้ของรางวัลใหญ่เราเป็นอะไรพี่แจ๊ค
โอ้ของรุ่นใหญ่เป็นกล้อง
กล้องเหรอโอเค
ถูกต้องกล้องไดอาน่าของเราอ่า นะฮะ ตัวนี้เมื่อวานผมแยกกับคิวเรียบร้อย
โอ้โห เดี๋ยว คือเขาจะไม่ได้ของดีไปเลยใช่ไหมคุณแกะเอาน็อตออกเอาอะไรออกเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แกะให้ดูว่ากล้องเนี่ยมันสามารถแกะออกมาได้แบบนี้ใส่ฟิล์มแบบนี้เขามีอ
อ๋อ
c เซสซอรี่เล่นแบบนี้
อ่าใคร
ให้ดู
เมื่อวานใครได้ดูก็แปลว่ารู้แล้วเรียบร้อยว่าพิเศษยังไง
ถูกต้องนะฮะ
นะคะวันนี้อยากได้ก็จัดให้นะคะ inbox เข้ามานะคะทิ้งเบอร์กับเอ่อกับชื่อไว้เดี๋ยวเราติดต่อกลับไปเล่นเกมกันแป๊บเดียวเองห้าวินาทีโหง่ายมากบางทีเหมือนแบบแวบๆอยู่ดีก็ได้มีคนที่แบบห้าวิเอ้าได้เลยได้ซะงั้นอ่ะเออกับบางคนที่แบบงงงงไปเลยเพราะคำถามแบบเราบางทีไม่ตั้งตัวบางทีไม่ได้ดูเราตั้งแต่ต้นแล้วเราถามอะไรไปงงไงไม่รู้เรื่องอืม
ถูกต้อง อ่า ถูกต้อง อ่า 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 ถูกต้อง เออ เออเออเออนะแต่แน่นอนนะครับย้ำอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก
ค่ะ
กับ True Smart Life นั่นเองนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าอยากมีชีวิต smart smart ทำยังไงฟังดีๆฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ True ก็ได้พลิกโฉมครับเมืองไทยให้เปลี่ยนชีวิตคนไทยให้ smart ยิ่งขึ้นนะครับกับ
ค่ะ
solution ใหม่ๆภายใต้แนวคิด smart นั่นเองนะครับ คำนี้จะติดตัวเราไปอีกตลอดชีวิตครับ Internet of Things
ค่ะ เออ
ทุกอย่าง ทำงานได้ด้วยอินเทอร์เน็ตครับผมนะฮะ
ใช่แล้ว
เป็นการคุยกันระหว่าง Machine to Machine ครับโดยใช้อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อนะครับต่อไปนี้เราจะอยู่ตรงไหนสั่งงานอะไรในบ้านของเราก็ได้สั่งงานอะไรในรถของเราก็ได้
อุ้ยดี
ถูกต้องครับผมนะแค่เชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตครับก็สามารถสื่อสารกันได้
อ่า
ง่ายและ smart ยิ่งขึ้น
ทำยังไงล่ะ
นะ สมมุติว่าเราไม่อยู่บ้าน
อืม
นะฮะแน่นอนคุณจะต้องติดกล้อง ซีซีทีวีเอาไว้
ดิฉันเป็นห่วงบ้านมากเลยไม่รู้ว่าแบบอุ้ยทรัพย์สินที่เออนั่นน่ะสิ
มูลค่าสามสิบล้านของเรา
ถึงเหรอ อย่าสิอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกเก็บภาษี ไม่ถึงไม่ถึง
เออนะฮะ
เออ มูลค่ามูลค่าหนึ่งล้านของเรา
ง่ายๆหนึ่งละ
เออ
ถูกไปตัวคอนโดตัวคอนโดอีก
น้อยถูกไปอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเราโกหกอีก
นะฮะ เออ ซี ซี ที วี ครับคุณสามารถจะควบคุมได้จากที่ไหนก็ได้
ครับ อ๋อ
นะฮะต่อไปนี้อินเทอร์เน็ตความเร็วแสงเรานะครับผมจะช่วยให้คุณนั้นควบคุมภาพการทำงานได้ทั้งหมด
ครับ
หรืออีกอย่างที่เขาชื่อกำลังมาคือโดรน
เออโดรนคือแบบเห็นแนวสูงเลยเหรอสอดส่องแบบทั่วเลยอย่างเงี้ยเหรออุ้ยดีจังเลย
อ่าถูกต้อง ถูกต้องนะนะฮะก็สามารถจะใช้ชีวิต smart smart โดยการควบคุมทางไกลได้เดียวกันนะฮะสามารถเปลี่ยนบ้านให้อัจฉริยะขึ้นนะครับด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลที่เชื่อมต่อได้แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะฮะเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยรวมถึงที่สำคัญครับตอบโจทย์ทุกความบันเทิงให้คุณทุกคนในบ้าน
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็น Home Automation นะคะเป็นการควบคุมทำงานของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านคือเปิดปิดได้เลยหรือพวกแอร์หลอดไฟบางทีเราออกจากบ้านเอ๊ะเราปิดหรือยังเช็คดูได้
อ่า อ่า ถูก
พอไม่ปิดปุ๊บกดปิดเลยจะได้ไม่เปลืองไฟนะคะไม่เป็นอันตรายต่อบ้านด้วยนะคะโทรทัศน์ลืมปิดแอร์ลืมปิดต่อไปนี้ไม่ต้องแบบว่าไปจนถึงกลางทางแล้วอุ้ยตายลืมปิดกลับขับรถกลับมาอีกเออนะคะ
อ่า ถูกต้อง อ่า อ่า ถูกต้องนะฮะหรือแม้แต่อย่างเช่นรั้วบ้าน
อ่า
สมัยก่อนคุณต้องรีโมทไปจ่อหน้าบ้านใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องก่อนแล้วบางทีบ้านคนน่ะบางทีอยู่ในซอยที่รถพลุกพล่าน
นั่นน่ะสิอืม เออจริง
แล้วตัวเองอ่ะ
เราต้องออกอย่างเร็วเลยอืม
ซอยแคบ อุ้ยโอ้โหคนข้างหลังก็บีบแตรรอไว้ประตูบ้านเนี่ยเปิด
ใช่ ใช่
นี่เลยครับตั้งแต่หน้าปากซอยบ้านกดปึ้มเชื่อมอินเทอร์เน็ตไร้สายปึ๊ก ประตูเปิดรอเลยมาถึงปั๊บเลี้ยวเข้าบ้านได้เลย
ปิดเลยเออ เห็นไหมง่าย
เข้าไปถึงจอดปั๊บนี่เห็นโจรอยู่ในบ้าน
ไม่ใช่โจรไม่อยู่
โจรไม่อยู่เพราะเราล็อก
โจรไม่อยู่เพราะว่าเราควบคุมได้
ล็อกอยู่
นั่นไง
อ่านะฮะ
ควบคุมในบ้านได้อีก
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญ
พอพอเราดูปุ๊บเราเห็นโจรเราอุ้ยโจรมาปุ๊บเราเรียกตำรวจเลยเข้ามาพร้อมกันทีเดียว
ใช่กดสั่งตำรวจอีกนะครับผมนะฮะ
อ่า เออล็อกบ้านให้โจรตายอยู่ในบ้าน
ครับผมแล้วก็นอนอยู่ในรถนะครับเอ้ยเออนะฮะ
เออ <laughs> นอกจากนั้น
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือ Home Entertainment นะครับคือสำหรับ
ค่ะ อันนี้น่าสนมาก
ครอบครัว True Vision นะฮะและ True Max นะครับต่อไปนี้เนี่ยเมื่อคุณมีอินเทอร์เน็ตไร้สายนี่นะครับคุณจะทำให้ความบันเทิงในบ้านของคุณเนี่ย control ได้ปลายนิ้วสัมผัสตรงนี้
จริงๆ
ถูกต้องนะฮะแน่นอนอยากมีชีวิต smart smart นะครับผมก็อย่าลืมนะฮะเปลี่ยนซะ
อืมง่ายมากๆเลยแค่เปลี่ยนเท่านั้นเองนะคะ
อ่า ถูกต้องนะครับผม
เอาวันนี้นอกจากจะมีเราสองคนยังมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยซึ่งเป็นแขกรับเชิญเป็นรุ่นพี่ของซานิเอง
รุ่นพี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะจาก เอ เอฟ สอง นะคุณโอ้โหจนตอนนี้
อ๋อ
เอ เอฟ สิบสอง แล้วอะ
นี่พี่เขาจะมา
เออ พลาด กำลังจะคิดว่าเอ๊ะโอบเหรอวะอ๋อพี่พาด
พี่พาดพี่พาด
พี่พาดภาสนา
ครับผม
นะคะแต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นพัสนาเหรอ
พัฒนาเออ
พัสนาทองบุญเรืองวันนี้จะได้เจอเขากับซิงเกิลใหม่ของเขาค่ะรู้เมื่อสายค่ะได้โชว์สดๆให้เราฟังแน่นอนครับผม
เออ ถูกต้อง ถูกต้องด้วยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญมากก็คือว่าใช่นะฮะ
เยอะเนาะเรามีเรื่องราวที่จะพูดเยอะมาก
ลูกค้า True Move H ครับมีสิทธิพิเศษด้วยดาวน์โหลดเพลงสุดฟ้าของน้องเต๋าเศรษฐพงศ์ได้นะ
ครับผม
full song ringtone นะครับผมแล้วก็เสียงรอสายนะครับผม
อืม
สามารถที่เอาเพลงสุดฟ้ามาไว้ในมือถือเราได้แบบฟรี
อันนี้คือเพลงประกอบโปเกมอนใช่ไหม
ๆถูกต้องโปเกมอน
นี่
The Movie นะนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการก็ง่าย
เออ ค่ะ
นะครับกดดอกจันสี่เก้าสอง สองหก สองสี่สาม
อ่ะ
นะฮะเกือบถูกนะครับผม
ครับผม
สี่เก้าสอง สองสี่สาม
นี่คุณเล่นหวยนะครับ
จำฝึกจำเพราะว่าวันนั้นคำถามช่วงจัดให้
อ๋อจำจำ อ๋อเป็นอันนี้ใช่ไหมอ๋อ
คือคำถามวิธีการดาวน์โหลด สี่เก้าสอง สองสี่สาม
ใช่
จากนั้นให้วางสาย
เอ้ยกดโทรออกสิ
แล้วหยิบขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่ง
ไม่เอากดโทรออกแล้วกดใหม่
กดดอกจันสี่เก้าสอง สองสี่สาม
ครับ
แล้ววางสาย
วางทำไม
แม่แม่เรียกไปทอดไข่ ทอดเป็ดเสร็จให้แม่ปั๊บปั๊บกดกลับมากดใหม่ดอกจันสี่เก้าสอง สองสี่สาม
แม่เรียกอีกบอกแม่พักไว้ก่อนเถอะเมื่อกี้เห็นกดใหม่แล้ว
<laughs> โทรออกครับแล้วกดศูนย์สองนะครับเพื่อเลือกชนะของศิลปินเต๋าเศรษฐพงศ์แล้วกดหมายเลขหนึ่งเลยครับเพราะว่าตอนนี้สุดฟ้าอยู่ที่หมายเลขหนึ่งเลย
ครับ เต๋า ใช่ ใช่แล้วค่ะ
นะครับดาวน์โหลดฟรีนะครับ
ใช่แล้วสำหรับลูกค้าเครือข่ายอื่นๆนะคะก็โหลดเพลงได้เหมือนกันค่ะก็สามารถโหลดได้เครือข่ายละนาทีละห้าบาทเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องครับผม
อ่า
เวลาคุณพูดคุณต้องทำท่าคุณด้วย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ่ะ โฆษณาคุณไง
อ๋อ เออเออเออ เห็นเลยเล็กเลย เออ โถคุณดิฉันเต้นตั้งแต่แปดโมงเช้ายันตีสองนะ
ผม <laughs> ผมติดตามคุณอยู่นะครับ
ขอบคุณครับผมใส่ชุดแดงๆใช่ไหมเออ
เอ อใช่ครับ
แต้มสี่บาทแล้ว แลกเลยปิ่นเลยแลกเลยนี่
มีมีต้องมีดึงเสื้อนิดนึง
เป็นยังไงดูดีไปอีกเออเออหุยจริงเหรอ นี่พูดจริงเหรอ
ไอ
อยากได้อ่ะ
เออ like a G C
Like a J
G C ดาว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  like a G C like a G C
เราร้องเพลง นี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีแจกบัตรคอนเสิร์ตของ Far East Movement
At the time, at the time, and um, tonight
เออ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 
ครับผม
แจกสองใบดีกว่ามานั่งฟังเราอยู่แบบนี้นะคะ กดลงทะเบียนเข้ามาเลย ศูนย์ สอง หก หก สอง สี่ หนึ่ง สาม เก้าค่ะ
เน่นะครับหลังงานนี้ที่หลายคนอยากฟัง
ร้องได้กันหมดแล้ว อุ้ย
อยากดู
จริงๆ
มากๆนะครับผมแน่นอนเพราะว่าเพลงก็เพราะจริงๆนะครับ
เพลงดี และร้องได้ทุกคน ต้องร้องแหละงานเนี้ย เพลงเปิดตลอดเพลงดังมากอยู่ในอันดับมีติดชาร์ตฮะ
รู้ว่าความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าบางทีก็
ใส่เต็มอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องโบใหญ่ขนาดนั้น
อ๋อเหรอไม่เอาเหรอ
เออเอาโบโบโบเล็กๆพอที่เรา
โอเค
แบบ
เอาโบเล็กๆพอนะ
กึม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 
โบ อ่ะไปดู
เฮ้ยเล็กไปคือรักยั่งยืนครับน้องนนทนนท์กับพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติทำงานด้วยกันเอาไว้ในเพลงนี้
ครับผม
เอ็ม วี อบอุ่นมากไปดูครับผม
ครับ ไปครับ